สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่เจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ มาหอดมาถึงบ้านปลาล่ำพี่น้อง โอ้ ไปแล้วไปแล้วกับเขาวกับขายเบิดแล้วบางเนี่ยเกี่ยงตับ โอ้เหลือบักโม่อยู่เด็ดห้วยหนึ่งเห็นมาเนี่ยแตงโมกับมี่นะคะท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้เราจะไปกินตำป่ากันเด้อพี่น้องนะคะโอ้ยได้แล้วตำปลาลืมว่ามื้อนี้ต้องเป็นตำไทยเนาะวันนี้รัฐบาลไทยนะคะตำลาวเขาเอาไปแล้วนะคะ
ใส่คุ้มเงินเขาบ่
สวัสดีค่ะ คุณป้าราม
สวัสดีค่ะ จัดก็ได้
หมู่บ้านนี่เขาจุดตำเล่าวไปย่ำตัวเลขตำเล่าวในปลาล่ำตัวใดก็
จาน
จักตัวได้ลืมแล้วหันเฮ้ยเสีย
สามสี่แปดครับ
สามสี่แปดนะคะสำหรับรัฐบาลลาวนะคะมาเพิ่นกำลังเตรียมของมื้อนี้จะขอเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยต่อนะคะ ว่าจะพอได้เห็นอัน
คือว่าใส่นี่
น้อง นำผ้าแล้วพี่น้อง
อืม
นำพามารวยเพิ่นบูชาไปแล้วเด้อผู้ใดกะผู้ใดเขามาเห็นในคลิปนี้ก็คือน้องนำพาเพิ่นสิไปอยู่หม่องใหม่นะคะ ไปอยู่น้ำไผก็ขอให้
ร้านตัดผม
โชคดีมีโชคลาภ
ซอ วิรุณราช หรือว่าคุณเย่อยู่อ้อมน้อยกระทุ่มแบนนะครับ
เพิ่นเพิ่นว่าจะได้กับบุญธรรมเพิ่นอยากบูชา
แม่น
น้องแมวลูกกอกแมวไปแม่นบ่
แม่น
เพิ่นเป็นของดีเนาะเพิ่นก็อยากได้เนาะ
ครับกระจัดให้เพื่อนนะเพื่อนนะตัวแรกนะครับเป็นลูกกอกแมวตัวแรก
อื มถ้าได้ของดีไปนะคะก็มีโชคลาภนะคะ คือปลาล่ำเพิ่นเคยเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะคะ ตั้งแต่ได้มาขายของก็ดีดีว่าซั่นนะคะ พี่น้อง
โอ้ยบ่อยากปล่อยจักหน่อยเด้อเด่น
กินฮอดแม่นบ่บัดนี้
คิดฮอด อืม
หอมหอมอยู่บัดนี้
คิดฮอด หัวใจหักวามเลยเด้
โอ้ยอย่าเฝ้าไห้เด้อ <laughs> ไห้แล้วพี่น้อง คิดฮอดหอมหอม
ไว้คิดฮอดเด้อค่ะ
เคยผูกพันเนาะค่ะเนาะ
อืม
จักสิเฮ็ดจะได้เอาเบิ่งเพิ่นไว้เป็นครั้งสุดท้ายแสดงว่าอาจจะมีอั่นลูกกอกตัวใหม่มาอยู่นำเด้นี่เพิ่นจังอยากไป
จักแล้วยานมันบ่มีเนาะ
จะเป็นไปได้ เพิ่นท้องบ่
ท้องแล้วแต่ว่าย้านมันบ่ได้นะ
อ๋อแต่ว่าเพิ่นท้องแล้วแสดงว่าเพิ่นอยากไปเด้นี่ข่อยว่า
บอกอยู่ว่าอั่นให้อันนั้นเด้อให้ได้ลูกของมาอีกเด้อเอื้อยพอดีสิโอนไปอั่นให้ค่าเทอมเด้นี่
ฮะ อืมอ่ะนะคะท่านผู้ชมตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะคะ กับตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยวันนี้นะคะ ของลูกกอกแมวน้องนำมานะคะ จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ขอแล้วก็จะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ
เออ
ตอนนี้นะครับปลาลำเพิ่น ก็ตังแบงค์พันห้าขอพรขอโชคลาภนะครับรัฐบาลไทยนะครับ
เพราะว่าเราต้องเอาอันฝุ่นใส่อันนั้น ใส่ใส่ผักใส่
สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ
ใส่เหมือนที่เลี้ยงไก่บ้าน
เออไปอยู่น้ำเพิ่นก็ให้คำให้คูณเด้อลูกเอ้ย
เพราะว่ามันแพงไปนาได้ไปบ้าน กันจับตัวนะ
ไปก็ให้ร่ำให้รวยให้
นะครับเนาะให้เพิ่นโชคดีนะครับเนาะ
ให้โชคดีคืออยู่
คนมีไฟ
นำแม่นี่เด้อ
น้องน้องเนี้ยก็ครับ น้อง
นำมา
นำมา
น้องนำมาจะไปแล้วนะครับไปหาคุณพ่อเย่นะครับพ่อเย่นะครับ สมุทรสาครนะครับ
ก็คิดจะได้กับประมาณนี้นะโอุ้
ก็ให้ค ณพ่อเย่นะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ เด้อบูชาลูกกอกแมวของคุณป้ารำไปนะครับ เป็นตัวอย่างเด้อพอเด้อตัวแรกนะครับ
สาสองสาเนี่ยที่เขาคุณให้กับที่ถมอีกสาเนี่ยก็จะเป็นทางสูง
ป้ารำจะให้ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวแอดมินหลังจากจะไปจัดส่งให้เด้อครับ
เป็นร่อง
เด้อจะไปส่งให้วันนี้นะครับ
เพราะว่ามันหัว
ผู้ใดอยากให้จักหน่อยเด้อเดี๋ยวนี้โอ้ยหัวใจหักวามวามอยู่เด่น
ตามมัน เอ้ยหัวใจหายปลาล่ำมาหัวใจหายนะครับ
มันเหลือหน่อยนี่แหละ
ครับ
มันบ่มีเด้
ครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ให้โชคให้ดอกปลาล่ำ
จักแล้ว
ให้เพิ่นบูชาไปให้เพิ่น
ค่ะ
ได้บุญได้กุศลนำคือกันนะครับ
เอ่อป้าลำเพิ่นมีความผูกพันเพิ่นเคยอยู่นำเพิ่นมาแต่ดนแต่นานเนาะในเมื่อว่า เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปเพิ่นก็ จักสิขัดจั่งใดแหล้วพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ปลาล่ำนะครับจะขอรัฐบาลไทยนะครับ
นะคะ
สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นรัฐบาลไทยเด้อลูกกอกเด้อ เมื่อวานก็ขอตำเล่าไปเด้อนะครับเพิ่งก็เขียนให้นะครับสามตัวชัดเจนนะครับสามสี่แปดนะครับสำหรับตำลาววันนี้นะครับ
ตำลาวสามสี่แปดนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ สามสี่ สามแปดแล้วก็แปดสี่นะคะ
เจ้าของเรามาจักเราสิว่าจะได้เนาะเราแฮงเว้าอยู่เมื่อคืนนี่ปล่อยอยู่บ่แม่
มา
<laughs>
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังได้เพิ่นว่าแล้วแต่อีแม่ล่ะว่าเมื่อวานนี่
คิดฮอดเพิ่นว่าคิดฮอดแม่เพิ่นว่ามื้อฮอดเรือนเมื่อวาน
บ่เมื่อเฮือนยังไปเว้าอ้อมๆอยู่ติ
อืม ทิพย์คิดฮอดเพิ่นว่า
บ่เป็นหยังหรอกเหลือเหลือไส้กลางอยู่นะครับ
ใช่กะ
ไส้หลาก็ไปแล้วไส้ไงก็จะไปเมื่อนี้นะครับเด้อน้อง
เออ
ก็สิ
นำพานะครับจะไปอยู่ที่
ก็สิมีอีกผู้หนึ่งอยู่ในท้องพุ่นล่ะเพิ่นสิออกมาอยู่
สมุทรสาครนะครับเพิ่นจะไปอยู่ร้านตัดผมนะครับก็ขอให้คุณพ่อ เย่นะครับให้มีลูกค้าหลายเด้อคุณพ่อเด้อ
<laughs>
ให้ลูกค้ามาตัดผมหลายๆนะครับ
อืม
คุณพ่อเพิ่นก็อยู่ตำบลอ้อมน้อยนะครับอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะครับอ้าวสบายเขียนจังหวัดปะ
คือบ่มีจังหวัดมีแต่ไอ้ไอ้ <laughs> ก็รหัสไปรษณีย์
อ่ะตั้งแต่
แต่อำเภอจังหวัดบ่มี
อ้าว
จังหวัดเพิ่นเฮียไปไสบุนี่พี่น้อง
เดี๋ยว
อ่ะก็บ่เป็นหยังจังโทรแล้วก็ส่งไปให้เพิ่นเด้อให้ฮอดให้ถึงเด้อ
ครับ
นะคะ
ให้ฮอดให้ถึงอย่าแตกอย่าผุอย่าพังเลย
โอ้ลูกค้าโตสิหลายเนาะตัดผมปกติก็หลายอยู่แล้วมัน
ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีมากนะครับอาชีพตัดผมนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเป็น เป็นอาชีพที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้นะครับมีเฉพาะคนไทยนะครับที่เป็นช่างตัดผมนะครับ ประเทศอื่นไม่สามารถนะครับอาชีพนี้นะครับไม่สามารถประกอบกิจการร้านตัดผมได้ในเมืองไทยนะครับ ให้เฉพาะคนไทยนะครับเป็นอาชีพที่ดีมากนะครับ
มื้อเช้าขายของดีดีอยู่จนหมดมื้อนี้บ่มีหยัง
ครับ
พิเศษบ่ปลาลำ
อืม
โอ้จะพ่อของหมดไว้เนาะไปเบิ่งในห้างแล้วมื้อนี้หมดแล้ว
เป็นสี่
ว่ามื้อนี้ก็สิใจหายแหน่จักหน่อย แต่ว่าเป็นหยังดอกเพิ่นก็สิไปไปดีเฮาก็สิ
ใจหายอยู่
เอ่อได้โชคก้อนใหญ่เข้ามาคือว่าล่ะ ขอขอขอสามตัวเนาะ
แตก ขอแตกสามตัวเด้อมื้อแรงนี่
ค่ะ
ไม่ใช่ครับขอรัฐบาลไทยด้วยครับ
อันนี้บอตัวนั้นแต่ตัวเมื่อวานนี่แหม
อ๋อ
หมายความว่าอันเล่าที่จุดไว้
แมนเมื่อวานนี่นะ
ครับ
อันนี้ตามไทยเนาะ
สามสี่แปดนะขอให้แตกเล่า
ครับ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้นะขอให้แตกไทย
อ่ะผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
เห็นอยู่
ตัวใดตัวแรกปะล่ำตัวใดตัวแรกเป็นเขียนให้ตัวใด
ตัวใดค่ะ
สี่
เป็นเลขสี่นะครับตัวแรกนะครับ
เลขสี่เลขสี่พี่น้อง
ขอโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของลูกกอกแมว คุณป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ
ใครซื้อเลขสี่วันนี้มีโชคแน่นอนนะคะ ในวันที่สิบหกเนาะสิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใครมีเลขสี่ติดไว้งวดนี้มีโชค ใช่แล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยของลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับเมื่อกี้นะครับแอดมินไก่เดินทางไปนะครับ
สี่ศูนย์ เจ้า นี่คือสี่ศูนย์นะคะ
ไปขอโชคกับคุณย่าสง่าคนงามสาวซานะครับสาวซาคนงามนะครับจะเขียนให้สามตัวนะครับเดี๋ยวสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณย่าสง่านะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชมรอดูว่าตัวที่สองจะเป็นตัวไหน
เจ็ดแปดนะครับ
ตัวแรกเป็นเลขสี่ คือเลขศูนย์เนาะปะลำ
ย่าสง่าเขียนให้ชัดเจนนะครับ แปดเจ็ดแปดแต่อย่าลืมครับ
ก็รับอันนี้ก็
มาแล้วค่ะ
ตัวแรกชัดเจนนะครับเป็นเลขสี่นะครับตัวที่สองนะครับกำลังจะเขียนให้นะครับ
ทางพี่หลง มาทางพี่
ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะสำหรับใครที่หยิบจากตัวเลขสี่ศูนย์ศูนย์สี่คุณคือผู้โชคดี <laughs> คุณคือผู้โชคดี
สาธุเด้อครับเด้อ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่เด้อครับเด้อ
อ่า พี่น้องผู้ใดซื้อไว้แล้วนี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ถือแท้ๆงวดนี้พี่น้อง เนาะไปลำ แต่ว่าบ่เห็นบ่เห็นเลยในแผงสี่ศูนย์ศูนย์สี่
ให้เขาถือ
เมื่อเช้านี้แม่ค่ะไปกินเขาอยู่ไอ้สมเด็จไม่มีเลยในแผง
มันเป็นเหล็กดังบ่ มันเป็นเหล็กดังบ่
เอาบ้านท่านผู้ชมมีอยู่บ่บางในแผงลอตเตอรี่บ่มีเลยเด้ อือ เมื่อเช้านี่ข่อยก็เบิ่งอยู่ ไม่มีสี่ศูนย์
อ่ะเพิ่นเขียนให้ชัดเจนนะครับเป็นเลขศูนย์นะครับสี่ศูนย์นะครับเดี๋ยวมารอลุ้น
มันไปตรงเลขของใครหรือเปล่าเนาะตัวนี้นะคะ
ตัวที่สามนะครับตัวที่สามนะครับ
ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าตัวนี้เป็นดังไหม แต่เมื่อเช้านี้ดูในลอตเตอรี่หลายแผงไม่มีเลยตัวนี้ อ่ะผู้ใดจะเป็นผู้โชคดี
อ่ะเพิ่นน่ะ ให้โชคเด้อเพิ่นจะได้ไปเที่ยวไกลเด้อน้องนำพานะครับเพิ่นจะไปเที่ยว อำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับไปอยู่กับคุณพ่อเยนะครับเป็นช่างตัดผมนะครับแต่ขอให้คุณพ่อเยนะครับ ได้ลูกค้าหลายๆเด้อพอเด้อบูชาลูกกอกแมวของคุณป้ารำน้องเขาทิพย์ไปนะครับก็ให้พบแต่ความสุขความเจริญนะครับ
เงินไหลนองทองไหลมาคือผู้อั่นถือนี่เด้อ
ครับ
ปลาล่ำบอกว่าถ้าไปอยู่น้ำผู้ใดก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา
อืม
จะทำกิจการสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
อืม
วันนี้ร้านตัดผมนะคะ ได้บูชาไปนะคะ ก็ขอให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆ ตัดผมสวยๆหล่อๆให้กับ ลูกค้าเนาะ
ครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากไปตัดผมร้านคุณพ่อเย่นะครับ อยู่ที่ ร้านชอ วิรุณราชนะครับ ชอวิรุณราชนะครับ เป็นร้านตัดผมนะครับ
ช่างเยะ
ครับ หรือว่าชื่อเล่นเพิ่นชื่อเย่ครับ อยู่ที่ตำบลอ้อมน้อยนะครับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
บอกเพิ่นโทรเพิ่นอยู่บ่ว่าโชคดีบ่สมมติว่าอันเพิ่นบูชาไปแล้วลูกค้าเขาหลายบ่ว่างบ่สิเว้ยพี่น้อง
<laughs> ครับเดี๋ยวจะทัก เดี๋ยวจะทักไปทางไลน์เด้อพ่อเด้อถ้าฟันดีก็โทรมาบอกบุญธรรมเด้อครับ เด้อ
อย่าลืมนะคะ ช่างตัดผมเอ่อลูกค้าเข้าเยอะไหมมีโชคไหมถ้าได้โชคก็อย่าลืมบอกแอดมินด้วยนะ เลขหยังจะว่า
จั่งว่า
มันหัวหน่อยๆนี่
ก็คือเลขสองมันเป็นหัวน้อยๆอืม
เนาะ ไปก็ว่าเลขสองเดี๋ยวนี้
ตัวแรกเขียนให้ชัดเจนเป็นเลขสี่นะครับ ตัวที่สองเป็นเลขศูนย์นะครับ มาดูตัวที่สามนะครับ
ทายทาย ทายเบิ่งกันดู
คือเป็นหัวใจหักหวำหวำ
ไม่นี่บอกเป็นเป็นแบบไม่เมื่อยจักหน่อยติ
หวำเพิ่นสิไปเลย
คิดฮอดน้ำผ้าบ่
แม่น
ปลาลำร้องไห้แล้วนะคะ
<laughs>
ดีใจนะคะ จะแตกสามตัว <laughs> อ่ะเขาให้แตกสามตัวเด้อ
คิดฮอดอยู่แหล้ว ก็เว้าว่าสิบ่ว่าสิบ่ให้เนาะว่าสิเอาไว้
แต่ว่า ค่ะ เฮ็ดจะได้ล่ะ
เพิ่นน่ะเฮาคุยกันเมื่อวานเพิ่นก็ติ่งมาเลย
เขาก็ย่านบ่ได้เนาะ
เพิ่นเพิ่นน่ะอยากได้อยากบูชาอยู่แล้วไหมครับ
นึกว่าเพิ่นเว้าเล่นที่แรกเนาะ
แม่น
บ่เว้าเล่นเดะเขาเข้า
เออ
ครับ
เบิ่งเขาเข้าเบิ่งแล้วเออ
คนเบิ่งเนี่ยเนาะคือคนที่มีความเชื่อนะไหมคะท่านผู้ชมเขาจะมีความแบบว่ารู้สึกว่าเออถ้าเขาอยากได้
อืม แปดเด้อแปดเด้อค่ะ
อยากได้มาจริงๆนี่เขาอยากจะบูชาอันนี้เป็นความเชื่อนะคนที่เคยได้บูชาแล้วก็ลูกกอกไม่ว่าจะเป็นลูกกอกแมวหรือว่าลูกแมวที่เคยไปอยู่ด้วยนี่ความจิตศรัทธานี่เขาขอขอพลังจากลูกกอกแมวขอพรนี่เพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นก็เลยอยากบูชาจังซี่นะมันจะเป็นลักษณะนี้คือกันกับ
อืม อืม คือซุข้อยเชื่อนี่แหล้ว
เออคือเขาบูชากับอย่างอื่นที่เขามีความนับถือ
อืม
ไม่ไม่ใช่เฉพาะลูกกอกแมวนะอย่างอื่นก็เหมือนกันจิตมันสิถึงเนาะปะลำเนาะจะว่าบ่
แม่น แม่น
อ่ะสำหรับแนวทาง
นะคะ
ป๊าดสี่ศูนย์แปด
รัฐบาลไทย
โอ้ยนึกว่าสองพี่น้อง
สี่ศูนย์แปดนะครับ
ปาด
งามเดะ
เลขไทยก็ สามสี่แปดมันบ่
ตำลาว
กะตำเล่าหันแล้ว
ครับ
ตำเล่าน่ะสามสี่แปด
อืม
อันนี้ขอรัฐบาลไทยด้วยครับเด้อ
ขอรัฐบาลไทย
สี่ศูนย์แปด นะครับ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์แปด
แแปดศูนย์สี่ นะครับก็อย่าลืมตัดเลนสองตัวด้วยครับเด้อ
คันผู้เล่นเป็นก็สิคือหากรนี่แหล้วเนาะ
ขอบคุณทุกไลค์
ถ้าเป็นเจ๊ตังนะท่านผู้ชมนะคะเออตำลาวก็ใช่อยู่ แต่ว่าอันนี้ขอไทย แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงลาวก็ไม่ว่ากันเด้
เสียงเนาะ
แมน
แม่นเสียงหมด
ก็อยากให้พิจารณาไว้นะคะ บางทีนะคือตัวเลขของป้าลำมันมันจะชอบมาอย่างนี้เนาะป้าลำเนาะ
อืม
บางทีไทยมันเข้าลาวลาวมันเข้าไทยนะของเจ้ามันจะเป็นลักษณะนี้ไหม
แม่นเอาหยังเนาะห่ออันกระดาษทิชชู่บ่
แมนบ่
อือคือบ่มีผ้า
เอาแปะไว้เออเอาแปะไว้ที่สูบแปะไว้เลย ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับตัวเลขนะคะเป็นเอ่อรัฐบาลไทยนะคะของลูกกอกแมวนะคะ
ป้า
น้องนำมาน้องพารวยนะคะ ให้งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์แปด หรือว่า แปดศูนย์สี่ นะคะ
อีน้องอะนะมันจับก็ได้แปดศูนย์
จับอีหยัง
อาป้าหยิบมาป้า
จับลูก
โอ้บ่
อืม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ขอให้เอฟ
โอ้ ย นี่เด้อ
ซี ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ
สา ธุจะอยู่นำเพิ่นก็ให้
ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ
เฮงๆรวยๆเด้อจับอย่าให้บกโจกอย่าให้เบิดเด้อลูกเอ้ย เกิดมาเด้อนำมาคือซื่อเด้อลูกเด้
นำมาพารวยเนาะ
อนำมา จ้ะนะ เหลือแต่พารวยบัดนี้พารวยกับ โลกบัดนี้โอ้ยแม่ก็ใจหายแต่น้อ
คิดฮอดคิดถึงบอกเพื่อนนะสั่งลา
ขึ้นฮอดอะ เออ
สั่งลาเนี่ย
ไปอยู่นำเพิ่นก็ให้ เพิ่นถูกเลขถูกเบอร์เด้อลูกเอ้ยเอิ้นเอาลูกค้าเขาเด้อ
บ่ได้เตรียมพร้อมเด้อเลยบ่ได้เอาผ้าแดงให้ถ้าฮู้ว่าสิไปอีหลีก็สิได้
บ่ได้เตรียมพร้อม แม่น
จัดแต่งให้
สิแม่น อันนี้บ่ได้
สมเพิ่นน่ะล่ะ แต่ว่าอันนี้แบบด่วน เนาะป้าเนาะ
มาด่วน
มาด่วนก็เลยไปด่วนนะคะเอาจะได้ก็ขอบคุณป้าล่ำหลายๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี แล้วก็ ขอให้ เอฟ ซี มีโชคลาภนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวเลขของป้าลำนะคะ
ออกมาอีกแน่เด้อออกมาอีกแน่เด้อ
ตำไทยเป็นตำลาวตำลาวก็อาจจะเป็นตำไทยได้ เพราะฉะนั้นฝากไว้ทั้งสองตำไทยแล้วก็ตำลาวนะคะ
พอได้แบ่งปันเพิ่น
เสี่ยงโชคได้ทั้ง
สาธุนะครับ
สองอย่างเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ลูกสาวเรา จับก็ได้แปดศูนย์ได้แม่นบ่
จับอยู่ใส
จับข้าวสารบ่นาง
บ่
มันจับหยัง
โอ้
มันจับหยัง จับกระดาษ
โอ
ตัวเดีย้วกันตัวนี้
บ่
อืม
อ่ะขอให้เอฟซีทุกท่านโชคๆมันๆสุขุสุขคนนะคะ
แปดศูนย์ศูนย์แปด
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไล่หนานะคะ
มันมันบ่แน่ของข่อยห่าลางเทื่อก็ เว้าไทยก็ไปเขาลาว
สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ